อ,อ่นอาอนแล้วเนี่ยครับผมสวัสดีครับรพบกับอะไร <c oughs> ลเอารียกออนทัวร์ฉบับพิเศษโอ้ดีเลยอีกแล้วเนี่ยครับผมวันนี้เราจัดทริปนะครับอะไรนะท่องเที่ยววัดไร่ขิงนะครับผมอ่ะดูสมาชิกเนี่ยแต่และคนเนี่ยที่ยเอยู่ไหนเอาสวัสดีหน้ากล้องหน่อยครับผมหละอะไรอาไอาเ,อเอด็กเนี่ยเขาเรียกว่าเยอะกล้องเว้ยมืดนะเนี่ยโอ้ยเฮียพี่เจ้าพูดอะไรหน่อยก็ได้ครับ พี่ตอมก็บอกเฮ้ยบอามันมืดมันมืดกันทุกคนเอ้ามาดูพี่อ่ำให้อาหารปลากันนะครับใคระโอ้ยแย่งปลาหิวเอะเลยนะครับโอ้จะนมน้อยไปหน่อยจริง่ได้มันต้องเอาไปติดคิ้วพี่ตุ้มอยู่ไหนวะไม่มีอะไครับแล้วหรอถ่ายมั่งอถ่ายวิดีโออยู่ครับ มาดู515ให้อาหารปลากันนะครับโอ้โหกลัวกลัวปลาไม่ได้กินนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเรียพิญญาไม่รู้เหรอัญญาอันนี้ที่เราเห็นนะครับพญญา พูดอะไรไหน่อยไหมครับพูดอะไรไหน่อยไหมครับท่าหนึ่งสี่อะไรผมชื่อตา้าอ๋อเออเนี่ยครับบอสบัตนะครับ,บ,อบ,รบโอ้โหแล้วใครเล่นรอบนี้ไม่ให้อาหารปลาเหรอครับไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เนี่ยบอกว่าถ้าปลาตัวไหนไม่ติดทีมชาติมันจะกระโดดขึ้นมาได้โอ้ยทรมานปลาแท้ๆปลาฉลามเนี่ยผมไม่ได้พูดนะเขาพูดแต่ผมจำเดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมา อาอะไร่รูนแาอะไรไปกินไดะโอ้หงสารนะเห็นปลาเห็นกินกินไม่ได้แ็ไปหยิบเมลยถ้โง่โอ้โหุงแองกี้เยบดอห้้ดอ้หคลาหรืองแองกี้เบิร์ดแล้วนะ